ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปในประเทศไทย ปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ด้วยการดูแลสุขภาพของตนเอง หรือแม้กระทั่งความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ ที่มีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีขึ้น ส่งผลให้มีอายุเฉลี่ยยืนยาว การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีความสุข ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา จึงเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ภาคส่วนควรให้ความสำคัญ อีกทั้งผู้สูงอายุส่วนใหญ่เป็นบุพการี ผู้อาวุโส หรือผู้ใหญ่ในชุมชนที่เคยทำคุณประโยชน์แก่ชุมชน ท้องถิ่น เป็นบุคคลที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้และประสบการณ์ ถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า เป็นคลังปัญญาของคนรุ่นหลัง อบจ.ยะลา หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชน และส่งเสริมจารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ตระหนักและให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ จึงได้จัดโครงการ อบจ.ห่วงใยใส่ใจผู้สูงอายุ กตัญญูผู้สูงวัย ร่วมสานใจสืบสานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ รดน้ำขอพร แสดงถึงความกตัญญูกตเวที และเสริมสิริมงคลให้ชีวิต
เราเห็นภาพเบื้องหลังนะครับคงตอบคำถามได้ว่าวันนี้ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ วันนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ของไทยในอดีต เป็นช่วงเวลาที่เราเองนะครับ วันหยุดกลับบ้าน กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องพ่อแม่ร้อนประเทศไทยก็ได้กำหนด เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติตั้งแต่ 2526 เป็นต้นมา วันนี้อบจก็ได้สืบสาน สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมและก็เป็นประเพณี ได้รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ แล้วก็วันนี้ทางอบจได้จัดกิจกรรมหลายๆ ด้านในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยในเขตจังหวัดยะลา 300 กว่าท่าน แล้วก็มีการมอบรางวัลให้กับ ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีผลการดำเนินงานดำเนินชีวิตที่โดดเด่น เพื่อให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน ได้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางและเป็นแบบอย่างต่อไป
การจัดกิจกรรมในวันนี้นั้น เราก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้มีการเชิดชูเกียรติ โดยเฉพาะผู้ทรงคุณธรรมและจริยธรรมเพราะผู้สูงอายุนั้น เป็นทั้งผู้นำครอบครัวเป็นผู้ที่เหมือนกับเป็นคลังปัญญาให้กับลูกหลาน การเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุวันนี้นั้น เลยมีความจำเป็นและสำคัญ อยากให้ผู้สูงอายุมีความสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเลยได้ตั้งใจที่จะบูรณาการกิจกรรมนี้ให้กับผู้สูงอายุแม้อากาศจะร้อนแต่พี่น้องประชาชนทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุมาวันนี้รู้สึกชื่นใจมีความสุขกับปีใหม่ไทยและวันผู้สูงอายุแห่งชาติ
นอกจากการสืบสานประเพณีอันดีงาม ภายในงานยังมีกิจกรรมให้บริการตรวจสุขภาพ ให้คำแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพ ให้ความรู้หลักธรรมกับการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบัน เสริมสร้างองค์ความรู้พัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ และเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุที่มีคุณธรรมและจริยธรรมแบบอย่างที่ดีต่อสังคม
สังคมส่วนรวมโดยเฉพาะหน่วยงานระดับจังหวัดได้เห็นว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นผลดีกับส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวอย่างเดียวนะฮะไม่เพียงแต่ผมแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงลูกๆก็สบายใจว่าคุณพ่อเขา เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับให้การเคารพนับถือแม้จะเป็นกระดาษแผ่นเดียวแต่มันก็มีค่าที่เหลือให้สำหรับลูกๆได้รู้สึกภูมิใจคุณพ่อทำดีแล้วลูกๆมันก็อยากจะทำตามผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมทั่วๆไปคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ของสังคมเนี่ยควรจะประพฤติปฏิบัติเช่นนี้หรือมากกว่านี้เพื่อพวกรุ่นหลังๆจะได้หยิบยกเอาเป็นแบบอย่างสิ่งที่เรายึดถือยึดมั่นจะเป็นเรื่องของ พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลวงพ่อทวดอะไรอีกเยอะแยะมากมายจงคุ้มครองพวกเราให้ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป
ผู้สูงอายุถือเป็นต้นแบบที่ดีในการใช้ชีวิต ส่งต่อคลังปัญญา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ถือปฏิบัติกันมาอย่างช้านาน สั่งสมประสบการณ์อันทรงคุณค่าที่ไม่เคยไร้ค่าและหายไปตามเวลา ส่งต่อให้กับลูกหลานได้ภาคภูมิใจ โดยอบจ.ยะลาก็พร้อมเดินหน้าสนับสนุนให้ผู้สูงอายุอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าและภาคภูมิใจ เปิดโอกาสให้มีกิจกรรมร่วมกัน สร้างสุข สร้างประโยชน์ต่อสังคม สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการสร้างสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ